สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 และวง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ย เชียงใหม่ 106 แบบนี้เนี่ยแน่นอนนะครับต้องพูดถึงน้องๆวง CGM48 อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ พิเศษด้วยอีกหนึ่งวันนะครับเพราะว่าเป็นวันครบรอบวันเกิดอายุ 22 ปีของน้องคนนี้นี่แหละก็คือน้องแองเจิล นภัสนันท์ธรรมบัวชาสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง CGM48 นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่า เป็นวันดีๆของน้องอีกหนึ่งวันนะครับแล้วก็ น้องก็เป็น member ที่ระดับคุณภาพระดับเก่ง เยี่ยมมีฝีไม้ลายมือมากๆคนหนึ่งของวงเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ตามธรรมเนียมปฏิบัติเนาะงาน เขาเรียกว่า วันเกิดของน้องทั้งทีเราก็จะมาสรุป เรื่องราวชีวิตของน้องกันนะครับผลงานอะไรต่างๆมาว่ากันไล่นะต้นเลยนะครับก็จะทำแบบนี้ทุกปีทุกปีนะครับ มาเริ่มกันที่ เริ่มแรกเนี่ยน้องแองเจิลเนี่ยเขาเหมือนกับว่า เขาก็เป็นเด็กสาวคนหนึ่งมีความฝันอยากเข้าวงการบันเทิง อยากทำงานอะไรแบบนี้เนี่ยแหละนะครับแล้วก็โชคดีมากๆเลยเพราะว่า สมัยที่ร้องเรียนที่กรุงเทพเนี่ย น้องมีเพื่อนที่เข้ามาเปิดทางสู่ 48 Group จักรวาล 48 Group ก่อนนะครับก็คือน้องจีจี้นั่นแหละ นะครับเรียนอยู่เรียนเดียวกันน้องก็เลยมีโอกาสไป สอบถามข้อมูลน้องจีจี้ว่าฉันอยากเข้า มาทำตรงนี้จะเป็นยังไงจะต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็หลังจากนั้น น้องก็ หายหน้าหายตาจากโรงเรียนนะครับจีจี้ก็งงกันว่าเพื่อนฉันหายไปไหนนะครับแล้วก็สุดท้ายมาโผล่อีกทีก็คือ น้อง ได้เข้ามาเป็นสมาชิกรุ่นที่1ของวง CGM48 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ คู่ควรแหละด้วยหน้าตานะครับน้องชื่อแองเจิลที่แปลนางฟ้าน้องก็ สวยน่ารักเหมือนนางฟ้าจริงๆนะครับแล้วก็ นิสัยก็ดีมากๆด้วยนะครับถ้าใครได้ ดูไลฟ์ของน้องในช่วงแรกๆอ่ะ จะมีเรื่องที่น้องพูดว่าน้องดีใจมากๆเลยที่แบบได้มาอยู่หอ แล้วก็มีน้องสาวเยอะๆนะครับจะได้ดูแลน้องสาวน้องฝันไว้ตั้งนานแล้วแล้วน้องก็ได้ทำจนได้นะครับก็ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่น้องพูดเกินจริงแต่อย่างใดนะน้องก็ทำแบบนั้นจริงๆด้วยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ มาว่ากันที่ผลงานของน้องกันดีกว่านะครับก็เริ่มกันที่ เข้าวงใหม่ๆน้องก็ถึงแม้อาจจะเริ่มต้นได้ไม่สวยมากนักนะถ้าใครดูเซนไปก็จะเห็นว่าแบบ ตอน เขาวัดระดับการเต้นเนี่ยน้องก็อยู่ในคลาสสุดท้ายใน ห้องสุดท้ายเลยนะครับแต่ว่าน้องก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็ได้ เข้ามาติดเซบัสึในซิงเกิลแรกของวง BNK ในวง CGM48 นะครับก็คือเชียงใหม่106นะครับรวมถึง เพลง CGM48 เพลงชาติของวงแล้วก็ เพลงโอเนไกวาเลนตินด้วยนะครับก็ จุกๆกันไปเนาะซิงเกิลแรกก็คนติดเซบัสึก็จะเก็บกิน3เพลงรวดตามเหมือนของ BNK นั่นแหละนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มากันที่ ซิงเกิลที่2นะครับก็คือซิงเกิล Melon Juice น้องแองเจิลก็ยัง มีรายชื่อติดอยู่ในกลุ่มเซบัสึในเพลง Melon Juice เช่นเคยนะครับแล้วก็ ในเพลงรองอีกหนึ่งเพลงเนี่ย ก็จะมีเพลงดาเลกาโนตามินิเพื่อใครสักคนเนี่ยที่ เขาจะให้ member ได้ร้องกันครบ25คนเลยก็มีน้องอยู่ในนั้นด้วยนะครับหลังจากนั้น ต้องบอกว่าย้อนกลับอีกนิดนึงก็คืองาน General Election ครั้งแรกเนี่ยน้องไม่มีรายชื่อติด นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับหลังจากนั้นก็เข้ามาสู่ ซิงเกิลที่2 Melon Juice พูดไปแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่ซิงเกิลที่3 มะลินะครับน้องก็ยังคงมีรายชื่อติดอยู่ในกลุ่มเซบัสึเพลงมะลิเช่นเคยนะครับรวมถึงเพลงรองนะครับ Chain of Love ก็ยังมีชื่อน้องอยู่ นะครับแล้วก็มากันถึงอีกเพลงหนึ่งก็ <coughs> ร้องรวมกันทั้ง 25 คนเช่นเคยนะครับก็คือบ้านแห่งหัวใจนะครับหลังจากนั้นก็ มากันที่ เขาเรียกว่าการรวมเป็นหนึ่งอัลบั้มเนาะ1 2 3รวมเป็นหนึ่งอัลบั้มนะครับก็เป็นอัลบั้มแรกของวง CGM48 อัลบั้ม AN Pleasure นะครับผูกพันนิรันดร์น้องแองเจิลก็ยังคงมีรายชื่อติดเซบัสึในเพลงหลักผูกพันนิรันดร์เช่นเคยนะครับแล้วก็เพลงรองเพลงมะริที่ร้องแบบประสานเสียง ร้องแบบอะคาเปลล่าก็มีชื่อน้องอยู่ด้วยเพราะร้องร่วมกันทั้งหมดทั้ง25คนเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ก้าวเข้ามาสู่ในซิงเกิลที่4มาเอชิกามูกันเอเอนะครับจากนี้จนสุดเส้นทางนะครับก็น้องแองเจิลก็ยังคงมีรายชื่อติดเซบัสึในเพลงหลัก อีกเช่นเคยก็คือเพลง มาเอชิกะมุกะเนะนะครับรวมถึง ในเพลงรองก็น้องก็มีโอกาสได้ติด อยู่ในเพลง เขาเรียกนะ นิชิโนเรชะรถไฟสายรุ้งด้วยนะครับรวมถึงเพลงรองอีกหนึ่งเพลงนะครับเป็นเพลงพิเศษของเพลง ที่ร้องคู่กันนะครับระหว่างน้องกับ Fortune นะครับก็คือเพลง อยู่ๆลืมชื่อเพลงไปดื้อๆเลย <laughs> นะครับ ใครจำได้บ้างมันคือเพลงอะไร อยู่ๆก็ลืมไปเลยนะครับ ก็เป็นเพลงที่น้องโทโมดาจิโทโมดาจินะครับ น้องแบบเขาเน้นคู่ ship กันแล้วคู่ ship คู่นี้นี่ real มากๆนะครับ ก็น้องก็ได้ร้องกับ พี่ฟอร์นะครับ ก็น่ารักเป็นเพลงที่ดีมากๆเพลงหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ก้าวเข้าสู่งาน General Election อีกครั้งนะครับ ซึ่งคราวนี้น้องก็มีรายชื่อติด จนได้นะครับ ก็อยู่ในกลุ่ม Next Girl นะครับ ก็อยู่ใน อัลบั้มที่เท่าไหร่ 12 ของวง BNK48 นะครับ ก็คือน้องก็มีรายชื่อ อยู่ในเพลง คิโนโยริมอโตซุกิชอบเธอมากกว่าเมื่อวานนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ก้าวเข้าสู่ซิงเกิลที่ 5 นะครับ ก็คือซิงเกิล 2565 นะครับ Original Song ครั้งที่ 2 ของวงนะครับ ก็ น้องก็มีรายชื่อติดอยู่ในเพลง 2565 อีกเช่นเคยนะครับ ก็ถือว่า ว้าวว้าวมากๆนะครับ ก็ยังติดมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ รวมถึง เพลงรองเนี่ยว้าวเลย เพราะว่าน้องได้เป็น center ด้วยนะครับ ก็คือเพลง Holy Today เวอร์ชันล้านนานะครับ สุดยอดสุดยอดช่วงนั้นน้องฮอตมากๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ก้าวเข้าสู่อัลบั้มที่ ก็ไม่ยังไม่ถึงอัลบั้มซิงเกิลที่ 6 ของวง CGM48 นะครับ ก็คือ Sansei Kawaii นะครับ น้องก็ยังคงมีรายชื่อติดอยู่ในเพลงหลักก็คือเพลง Sansei Kawaii เช่นเคยนะครับ รวมถึงเพลงรองก็คือซิ่งให้สุดอยู่ที่เธอด้วยน้องก็มีรายชื่อติดอยู่เช่นกัน นะครับ แล้วก็หลังช่วงนั้นเนี่ยก็จะมี อีเวนต์ใหญ่มาแทรกนะครับ ก็คืออีเวนต์จังเก้นนะครับ งานเป่ายิงฉุบครั้งที่ 2 ของ 48 Group Thailand ซึ่งน้องแองเจิลก็พูดไว้เล่นๆแหละว่าได้กลิ่นว่า CGM จะเป็น center จะเป็นผู้ชนะนะครับ แต่ไอ้พูดเล่นๆของน้องกลายเป็นว่าน้องเนี่ยแหละเป็นผู้ชนะนะครับ น้องก็ได้เป็น Jungle Queen คน ต่อมานะครับ ต่อจากจีจี้เพื่อนที่โรงเรียนของน้องด้วยนะครับ ก็โอ้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาเลยว่า จังเก้นเนี่ยมาจาก unit โรงเรียนเดียวกันทั้งที่ 1 ทั้งที่ 2 นะครับ แล้วน้องก็มีผลงานอยู่ในเพลง ได้เป็น center ในเพลงในอัลบั้มที่ 4 ของวง BNK48 ก็คือ อัลบั้มกิ่งคำเชคนะครับ ซึ่งน้องทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับ สามารถ เชื่อม ทั้ง member ฝั่ง CGM กับ BNK เข้าไว้ด้วยกันได้นะครับ เพลงก็ออกมาสนุกสนานมากๆนะครับ แล้วก็บางทีก็มีผลงานไปโชว์ไปร้องเพลงคู่กับจีจี้ด้วยนะครับ โทโมดาจิในเวอร์ชั่น เพื่อนโรงเรียนเดียวกันนี่มันสุดยอดจริงนะในงาน ถ้าจำไม่ผิดคือนิปปอนฮากุใช่ไหมครับ คือยอดมากๆนั้นชอบมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ฝั่ง CGM เขาก็จะมีอัลบั้มของเขามาบ้างเหมือนกันนะครับ ก็คืออัลบั้มที่ 2 ของวงนะครับ ฮิซาชิบุริโนะ Lip Gloss นะครับ น้องแองเจิลก็ไม่มีรายชื่อติดอยู่ในกลุ่มเซบสึแต่อย่างใดนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร แล้วก็เพิ่งประกาศมาล่าสุดนะครับซิงเกิลที่ 7 ของวงนะครับ Love Trip น้องก็ไม่มีรายชื่อติดอยู่ในกลุ่มเซบสึนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะผมมองว่า ถึงแม้ช่วงหลังน้องจะไม่มีพื้นที่อยู่ในกลุ่มเซบสึก็ตาม แต่ผมว่าตัวของน้องอ่ะสามารถเข้าไปอยู่ในพื้นที่หัวใจของใครหลายคนได้มากมายนะครับ ในส่วนของ member เองก็จะเห็นอยู่ว่าน้องเอ็นเจลเนี่ยที่ผมหยอดไว้ว่าน้องแบบ น้องเขาอยากมีน้องสาวเยอะๆ อยากจะดูแลเด็กๆเนี่ยซึ่งน้องเขาก็ทำได้อย่างนั้นจริงๆ ไม่ได้พูดแบบ เอาดีเข้าตัวแล้วไม่ได้จริง ๆ ไม่ได้ทำอะไรอ่ะไม่ใช่อย่างนั้นนะน้องทำตามที่พูดจริง ๆ นะครับ อย่างยกตัวอย่างมาหลายครั้งแล้วเราต้องพูดอีกนะครับ ก็อย่างตอนที่นี้นี่ยังเรียนหนังสือเป็นนักเรียนอยู่แองเจิลก็ซ้อมมาเหนื่อยๆก็นั่งกินข้าวอยู่แล้วนีนี่บอกว่าเออยังไม่ได้รีดเสื้อนักเรียนเลย น้องก็รีบหยุดกินข้าวแล้วก็หยิบเสื้อนักเรียนนีนี่มารีดแล้วก็บอกว่าน้องฉันต้องมีชุดนักเรียนใส่ที่สวยที่สุดนะครับ หรือว่าอย่างปิ๊งเนี่ยเขาไม่มีชุดนักศึกษาไปถ่ายรูปในงานที่ฝั่ง CGM เนี่ยว่างานจับมืออะไรก็แล้วแต่แองเจิลก็ให้ยืมชุด ให้ปิ๊งยืมชุดนะครับ นี่ก็คือความเป็นมีน้ำใจความอะไรหลาย ๆ อย่าง เป็นคนที่ดูแลใส่ใจทุกคนดีมาก ๆ นะครับ ก็จะเห็นว่าเด็ก ๆ ก็เรียกพี่เจิ้นพี่เจิ้นพี่เจิ้นเป็นแบบคนที่เด็ก ๆ ถวิลหารักและก็เอ็นดูมาก ๆ นะครับ เนี่ยแหละนิสัยแองเจิลนะครับ แล้วก็กับแฟนคลับเองเราก็เห็นเลยว่าแองเจิลดูแลแฟนคลับดีมากนะครับ มอบความสดใสให้ทุกคนตลอด ใครไปจับมือไป two shot อะไรก็จะได้ยินเสียงน้องมาแต่ไกลเลย Hello นะครับ ซึ่งจากวันแรกถึงวันนี้น้องก็ยังเป็นเหมือนเดิม เช่นเดิมอะความสดใส energy ของน้อง มันก็ยังสดใสคึกคักอยู่เหมือนเดิม ผมก็รู้สึกว่า ถึงแม้ช่วงหลังๆ น้องอาจจะไม่มีพื้นที่ในวงมากนัก แต่พื้นที่ในหัวใจทุกคนน้องแองเจิลสามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้อย่างแน่นอน แล้วก็มีทุกผมก็มั่นใจว่าหลาย ๆ คนก็เปิดรับเอ็นที่จะเอ็นดูน้องแองเจิลแน่ๆนะครับ ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้น้องแองเจิลมีความสุขมาก ๆ สมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนานะจ๊ะแล้วก็ตอนนี้น้องก็ยังมีผลงานอีกหนึ่งผลงานลืมพูดไปนะครับ ก็คือ เพลงที่หนึ่ง ตรงนั้นมีเป็นฉันได้ไหมนะครับ ชื่อถูกก็ไม่รู้นะครับอิชิบังไอทีซีเตรุอะไรสักอย่างที่น้อง ได้มา เข้ามาอยู่ในเพลงนี้ด้วย การที่ติด อยู่ในกลุ่ม Undergirl ในงาน General Election ครั้งล่าสุดนะครับ ก็ฝาก ไป เชียร์น้องกันด้วยนะครับ และผมมั่นใจว่าเส้นทางในอนาคตน้องแองเจิ้ลยังสดใสแน่นอนนะครับ น้องยังมีพื้นที่ดีๆรออยู่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ